เป็นความจริงเพคะฝ่าบาท
แสดงว่า ลั่นทม
เขาทิ้งลั่นทม
เป็นผู้ถูกกระทำอย่างนั้นเลย
เพคะ
ไอ้พ่อเหี้ย กูถึงว่าละสิ เรื่องนี้คนนึงเกลียดกูเพราะมึงนี่ไง คนคิดว่ากูเป็นคนชั่วคนเลวเพราะมึง นี่มึงทิ้งแม่ลั่นทม ถ้าเกิดกูเป็นบุญทิ้งคนก็สงสารกูกูเดินตามหมอรถไฟจากลพบุรีมาถึงที่พิษณุโลก แต่มึงให้กูเป็นลูกมึง เพราะฉะนั้น
จักรพรรดิ
ความผิดครั้งนี้ข้าพเจ้าฟ้าน้อยดอกเดือคงให้อภัยไม่ได้ดอกเสด็จพ่อดอกเอ้ย นับเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าฟ้าน้อยดอกเดือจะขอถอดฐานดันดอนซัก จากองค์จักรพรรดิทองคำที่สุดแห่งแผ่นดินเมืองละโว เป็นสามัญชนคนธรรมดา ข้าวมาให้กินแผ่นดินไม่ให้อยู่ ออกจากเมืองไป
หุบปากอยู่นี่ เจ้าเป็นลูกพ่อพ่อเป็นกษัตริย์เจ้าไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับพ่อ ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นเลย สิ่งที่พ่อทำกับแม่ลั่นทม พ่อก็ไม่มีสิทธิ์ทำเยี่ยงนั้น แต่สิทธิที่กระหม่อมฉันทำทำกับเสด็จพ่อ กระหม่อมฉันมีสิทธิ์พอกระหม่อมฉันมีไอ้นี่ไง
องค์จักรพรรดิเห็นพระแสง ถึงกับต้องหลั่งน้ำตา
ไป ไป
ดอกเดือ
ออกไป
เจ้าไล่พ่อแล้วใจพ่อไปอยู่ไหนลูก
ไปอยู่ในถุงนู่น ไปอยู่ในถุง
ไม่ได้จะไปได้ยังไงเล่า
นี่อะไร
ไม่น่าเอาให้มันเลย ตามอยู่กูดีๆก็ดี
สุดท้ายวันนี้กูเลยเป็นพระเอก คนเกลียดกูตั้งแต่ตัดสายสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ลงนี่เหรอ
ลงเลยมึงถอดให้หมดเลยมึงถอดเสื้อด้วย
ไอ้น่ามันจะเข้าวะ
เด็ดพ่อ ไอ้ดอก
แต่พ่อไม่ได้ดูเลย
มึงจะเข้าอะไร
เขาถูกไง
แล้วมึงมึงก็ถกทำไมอ่ะ
จะเข้าไหม
เอาเข้าทางไหนเด็ดพ่อ
มึงจะเข้ามึงก็บอกกู
ข้างบน
เดี๋ยวกูทำให้
ทำไงอ่ะก็นั่งดิ
ก็
เดี๋ยวก่อนถอดก่อนถอดเสื้อถอดอะไรก่อน ถอดเข็มขัดให้มันดีๆให้เหมือนชาวบ้านเขา พนักงานเสื้อ นี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูฆ่าพ่อของกู มึง
ถอดแล้วนี่
มึงเคยดูเรื่องกล่องข้าวน้อยข้าวแม่ไหม ฮะ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่แม่ขึ้นมานั่งบนแม่จ๋า แม่ถือไว้เลยแม่จ๋าแม่ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเออแม่เป็นเจ้าเลย
เอาหัว
นั่งบนนั่งบนนั่งบนเลย
เข้าไปถอดเข้าไปถอด
ถอดหัว
จะดีเหรอเพคะ
นั่งข้างบนเลยเป็นเจ้าเลยเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินลพบุรี เดี๋ยวรู้จัดการเองเดี๋ยวรู้จัดการเอง
ไอ้โน่มึงไปดึงอะไรมาทำไมขึ้นไปถึงตรงนั้น
ไม่ใช่ขนหน้าอกที่ผาย มันไม่ได้ดึงหน้าจน
มึงก็สังเกต แล้วถอดเองแล้วเออ
เฮ้ย
ยัง
เนี่ย ทางกลาง
ทำดี
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางนี่
เดี๋ยวมา เออรู้แล้ว เข้ามา
แบกหน่อยเขาเข้าไปหน่อยเออ
แคบเนี่ย
อะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
ไป
ไอ้โนกรีด มึงกรีด
นี่อะไร
มึงกรีดทำไม
ยืนที่ถอดอยู่เนี่ย
เอาแล้วมึงไม่บอกว่า
นี่ไม่เห็นนะ
มันตกใจ
ลุกขึ้นยืนมาพร้อมกัน
กูเหนื่อย
เก็บ ทุลักทุเลมากวันนี้ไม่สายด้วย พวกมึงเอาละ
เล่นอะไรกันไม่รู้
ตีมันสะสม
อะไร
ตีมันสะสม
อะไร
ตีมันสะสม
อะไร
ถอดอยู่แป๊บนึง
โอ้โห ดูหัวนมมึงสิเนี่ย
ช่วยหนูนะ หนูเคยอ้วนมาก่อน ชีวิตหนูรันทด
เนน ถึงเวลาของเนนแล้วล่ะเนนก็สมรู้ร่วมคิดกับเขาที่ว่าฟันหน้าเขาไปทำฟัน
เอา เอามาลง เอามา เอามาลง เอามา เอามาลง เอามา โอ้โห กูกูนั่งแล้ว ไม่บอกกูจะจิตมึงแล้วมึงเพ้อเองเหม่ออะ เอออะไรเหม่ออะไรมึงคุยอะไรกันไม่อีกอ่ะเอาดีๆเต้
เอานี้มา
เจ็บไหมเนี่ย
เข้าไหมเข้าเต้มึงย่อเต้ เออ
เต็ม มันเบียดนะ
อ่ะ
อ้าวจักรพรรดินะเนี่ยเฮ้ยจักรพรรดินะ
ถอด ยืน
ยืนสิหนึ่งสองสามฮึบ
ถอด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 ให้หมด ถอดให้หมดเลย ถอดให้หมด ผมดื้อถือดี ฟันหน้ากู ส่วนพ่อ ทำผิดต่อแม่ลั่นทม ถือว่าทั้งสี่คนนี้เป็นนักโทษ